สวัสดีครับตอนนี้ไมเคิลชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show นะครับ ขอส่งผลงานล่าสุดสำหรับเจ้า Forza เรียกว่าจะว่าร้านนี้เป็นร้าน Forza เลยไหมก็ยังไม่กระไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆครับอ่ะแต่นะครับก็มี Forza มาให้เราจัดใส่กล่องใส่ของแต่งได้ทุกวันนั่นเองนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Forza 350 อีกหนึ่งคันเป็นเจ้าDark เรียกว่า Dark Grey กันแล้วกันนะ เจ้า Dark Grey คันนี้ลูกค้าเลือกสั่งจัดชุดกล่อง 3 ใบ SHAD 23 ลิตรเป็นกล่องข้าง แล้วก็ชุด กล่องบนเป็น 48 ลิตร ชุดนี้ถือเป็นชุดยอดนิยมครับเพื่อนครับนะก็ถือเป็นชุดยอดนิยมที่มันลงตัวมากแต่ที่สำคัญที่พิเศษก็คือว่าในส่วนของตัวฝาที่ผมอยากจะแนะนำอย่างที่เคยทำคลิปไปหลายคลิปนะครับผมว่าตัวสีดำเดี๋ยวดูห่างๆนิดนึงครับดูห่างๆดูด้านข้างครับนะครับ ตัวสีดำเนี่ยนะครับผมถ้าสมมติว่าเราเลือกใช้ฝาที่เป็นฝาแบบลายฝาเราเรียกว่าเป็นฝาสีไทเทเนียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาบนด้านหลังนะครับ เป็นฝาไทเทเนียมแบบนี้นะครับดูด้านหลังครับ นะครับ มันจะลงตัวมากๆนะครับ เรียกว่าลงตัวแล้วก็ถือว่าเข้ากับสีของรถมากๆเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวชุดกล่อง3ใบชุดนี้นะครับ มาพร้อมแหลกข้างตรงรุ่นนะครับของ Panther Moto เรานะครับ แล้วก็แหลกท้ายแบบ Panther Moto นั่นเองคำถามที่เคยถามกันอยู่นะครับผมว่าในชุดกล่อง3ใบเนี่ยด้านข้างเมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยมันออกมาจากตัวรถเยอะไหม นะครับ ในระยะที่ผมวัดเนี่ยนะครับ ประมาณ1ฝ่ามือนะครับ1ฝ่ามือแบบนี้ นี่ครับ นะครับเพื่อประมาณ1ฝ่ามือแบบนี้ครับเพื่อนครับต้องดูใกล้ๆครับ นั่นคือระยะนะครับ ในส่วนของตัวกล่อง กุญแจเนี่ยเราทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะกุญแจ1ดอกใช้ได้ทั้ง3ใบเลยเปิดฝาเรียบร้อยครับแบบนี้ครับนี่ครับ นะฮะแล้วก็เวลาปลดออกตัวรถก็แสนง่ายครับ กดปุ่มครับ ยกขึ้นครับ แบบนี้เลยเท่านี้เองครับ นะครับ แล้วก็ยกออกได้เลย นี่คือตัวแร็กที่จะอยู่กับตัวรถอยู่ตลอดเวลานะครับ ถือว่าไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ดูลงตัวมากๆนะครับ เป็นแร็กข้างตรงรุ่นสำหรับ Forza นะครับ จาก Panther Moto ของเราเองนั่นเองนะเวลาใส่ครับนี่ฮะ ใส่ง่ายๆเลยครับ นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เวลาใส่ให้เอาตัว แง่งตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ แหลกข้างก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็มาด้านบนครับ ดึงตัวนี้นิดนึงครับ แล้วกดลงเท่านี้เองครับ ถือว่าล็อกแล้วเรียบร้อย ความจุข้างละ23 ลิตรนะครับ นี่ฮะความจุข้างละ23 ลิตรแบบนี้ครับ ใส่2กันน้ำได้ 100% ครับเพื่อนๆครับทีนี้เรามาดูกุญแจดอกเดียวกัน สามารถที่จะใช้กับกล่องบนได้ด้วยแบบนี้ครับปึ๊บ ไขเปิดครับ กดปุ่มครับ ปึ๊บ นะมือจับเปิดฝาใช้งาน นะครับ48 ลิตรเนี่ยใส่หมวกได้2ใบนะครับดูสูงครับ ใส่หมวกได้2ใบ ตอนนี้ลูกค้าลองใส่กระเป๋าเป้1ใบนะครับ ที่เป็นกระเป๋าเป้สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ก็ประมาณขนาด 15-16 นิ้วใส่ได้สบายๆนะครับ นี่ครับ เวลาถอดออกจากตัวรถก็ใส่ง่ายครับ ปลดมาที่ตัว R ครับ นะครับ มือซ้ายจับ handlebar แบบนี้ครับ มือขวาค่อยๆง้างครับ แบบนี้ครับ นิดเดียวนะ ยกขึ้น เห็นไหม เดี๋ยวดูใหม่ปึ๊บ นะครับ หมุนมาที่ตัว R นะครับ มือจับเด้งออกมาปั๊บ ง้างลงนิดหน่อย ยกขึ้นครับ แล้วก็ถอยหลัง แบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวถาดตัวนี้จะอยู่กับตัวรถอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ได้เกะกะแต่อย่างใด สมมุติว่าถ้าเพื่อนเลือกที่จะใช้เฉพาะกล่องข้างดูไกลๆครับ นะครับถอยมาด้านนี้ครับ สมมติถ้าเพื่อนๆเลือกที่ใช้กล่องข้างอย่างเดียวนี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองถือว่าสวยงามลงตัวมากๆเลย เวลาใส่ติดตั้งก็ง่ายๆครับ ดูเดือยตรงนี้ครับสามแง่งแบบนี้นะครับ เข้าไปที่เดือยตรงนี้ของถาด ดูบริเวณนี้ให้เรียบร้อยครับ นี่ฮะตรงนี้ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาดูด้านนี้ครับ ค่อยๆง้างเบ้านี้ลงมานิดเดียวเห็นไหมฮะดูนะฮะ ปึ๊บค่อยๆง้างลงมาปึ๊บ ล็อกกลับที่เดิมครับปึ๊บ นี่ฮะ ปิด handlebar ลงหมุนมาที่ตำแหน่ง close เรียบร้อยนะครับถ้าเราล็อกแล้วปุ่มนี้จะกดไม่ได้แล้ว นะฮะปุ่มนี้จะกดไม่ได้แล้วนะครับ ลงตัวสวยงามแล้วก็ถือว่าเหมาะมากๆกับเจ้า Forza 350 นะครับหรือจะเป็น Forza 300 Gen 2 หรือแม้กระทั่งจะเป็นเจ้า Forza Gen 1 ซึ่งเราก็มี rack ให้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ตัว rack นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงครับ ตัว rack เนี่ยเป็น rack ของ Panther Moto ทำตรงรุ่น ไม่ว่าจะเป็นตัว rack ด้านหลัง rack ด้านหน้า ใช้ร่วมกับกันตกรุ่น 300ดูสูงๆครับ ใช้ร่วมกับกันตกกับตัวนี้เป็นกันตกรุ่น 300 นะครับ แล้วก็ rack ที่ใช้ตัวนี้เป็น rack Panther Moto นะครับผมที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของตัว rack ชุดนี้เนี่ยนะครับพิเศษก็คือเราทำค้ำหลังแบบนี้ให้มองเห็นไหมครับดูไกลๆนิดนึง ดูไกลๆนิดนึงครับทำค้ำหลังแบบนี้ให้นี่ฮะค้ำหลังเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ จะทำให้กล่องทั้งสองข้างเนี่ยไม่โยก ไม่โยกซ้ายไม่โยกขวามองเห็นนะครับนี่ฮะค้ำหลังของเรา นะครับ แข็งแรงเลยทีเดียวเพื่อนๆครับนี่ฮะ โอเคสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เลือกใช้บริการร้านเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรที่ พิเศษหรือมี รถคันไหนมาติดอะไรที่จะอัปเดตกันใหม่เดี๋ยวเราอัปเดตให้ติดตามกันอีกทีครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ